1 ปี 1 เดือน อาราบิก้า 1 ปี 1 เดือน ไม่ออกลูกออกผลแล้วป่ะติดตาดอก อาราบิก้า อาราบิก้าโรบัสต้า เนี่ยโรบัสต้า ยังไม่เห็นไม่มีแล้ว ออกตาดอก 1 ปี 1 เดือน จะออกนิดนึง ตาดอก จะออกดอก ต้นก็ไม่โตก็มี แต่ตายก็มี รอดไหมนี่ โอ้ย มะละกอ เด็ดไปแล้ว2 ลูก เดาดำ หน้าแล้ง มะละกอ โอ้ย รดน้ำให้แล้วนะลูกด้วยเอา ทุเรียนเราเป็นไงทุเรียน ทุเรียนก็จะริบดีริบดี อะไรครับ รอดไหม ตัวนางเอก ต้นใหญ่สุด ต้นใหญ่ที่สุด 1 2 3 4 5ได้หาอันละบ่ ไป ลูกค้ารอมาไหว ลูกค้าตามเศร้าตามแรง นั่นแองแหลงเธอไม่มีบ้านเหรอ กลับเถอะ เตานี่ก็ใส่ถ่านได้แต่ใส่ฟืนไม่ได้เลยไม่เอา
ทำไมใส่ฟืนไม่ได้
มันเป็นเตาถ่านไง ทำกับข้าวกินได้เตาถ่าน ใส่ฟืนไม่ได้ อะไรแก้วอะไร แก้วก็มี เป๊กเหล้าได้แล้วนี่เนาะ แก้วเล็กก็มีแก้วเป๊ก สำหรับเป๊ก ไว้นี่แหละเผื่อ ไปกลับบ้าน มะละกอลูกหนึ่ง อันนี้ของข้าวเหนียว ทำเหมือนมีคนอยู่เลยนะบ้าน มืดเถอะ เนี่ยปลูกมัน ปลูกมัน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  กล้วย มะขามเทศ มะขามเทศปีหนึ่ง มันจะออกดอกอ่ะ เสาไฟมีเสาไฟแล้วต่อไฟมาได้เลย มา พยาบ้านจูงควายมาแล้วน่ะนะ โอ้ยมดแดงกัด มา18 นาฬิกาแล้ว มืดแล้ว ควายดอน โอ้ยตายตายตาย พยาบ้านจูงควายดอนมาละ หนูมา กินลาบหมูไม่หมดเลย หิวข้าวก็
ย่างไอ้นี่กินขนมปัง
ไม่ยังไม่ได้เอาเนยไปเททิ้งเลยว่ะเนยเก่าอ่ะ หมามันกินได้ป่ะ
ไม่ได้อย่าให้มันกินเยอะ
เททิ้งไปเฉยได้ไหม
อืม
โอ้ท้องอีระบอตัวนั้นตะแม่น่ะนะ โอ้ ตัวนั้นหน่อยกับตัวผู้เบา
มันมีผมด้วยเหรอ
ตัวนี้รอว่ะเนาะ
นี่ผมแล้ว
<laughs> ตัวแม่โอ้รองามตัวนี้แม่
ผมมันแค่ตัวดำอะ
<laughs> ผมยาวเหรอ
ผมเหมือนใจ มันเอาวิกไว้อยู่
พ่อใหญ่บ้านเลี้ยงควายควายดอน รถอะไรมาอีกอะ ไปกลับบ้าน